สบายดีพี่น้อง ถึงเวลาเรามาเล่านิทานกันต่อ สิมาเล่า เออ เอาเรื่องยังดีล่ะพี่น้อง เอาเรื่องที่ที่เราเคย ให้ เอาเอาแบบว่า ที่เราเคยให้ ให้คนที่ซอยเหลือคนที่บ่มีอยากบ่มีกินเนาะพี่น้อง อันนี้สาวมนจากผ่านประสบการณ์ตัวเองเด้อพี่น้องสิมาเล่าให้ฟัง อืม จากคนแบบว่าจังใดล่ะ คนตกทุกข์ได้ยาก เวลาเขาลำบากเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้บ่ได้เว้าให้ไผเด้อถ้าผู้ใดสิรับเอาก็รับเอา แต่บ่ได้เว้าให้ไผเว้าให้ฟังซื่อๆดอกรำลึกซื่อๆดอกพี่น้องถ้าเถื่อมันอาจจะมีจิตใต้สำนึกในในตัวมั่ง ไม่ใช่มันจะมาด่าเฮาตื่มอีกพี่น้อง เนาะเออ คนเราอะนะ อยู่บ่ซื่อหาเรื่องมาเว้ามาว่าให้กันทั้งๆที่เรายังไม่เคยว่าให้นะ อันนี้หมายถึงคนแบบเคยกินข้าวกินน้ำข้าวแกงแกงร้อนน้ำข่อยเด้อพี่น้องข้าวแดงแกงร้อนเนาะเขาเอิ้นเนาะเออ ที่ที่ผ่านมาแต่น้อยจนใหญ่เนี่ยนะเจอมาหลายพี่น้องคนประเภทนี้นะอืม ก็เลยอยากมาบอกบอกทุกๆคนเด้อพี่น้องทุกคนมนก็ขอให้ทุกคน อย่าเป็นคือมนเด้อพี่น้องเด้ออย่าเป็นคือมนมนนะเป็นคนที่แบบว่าปากร้ายแต่ใจดีนะคะ เออเวลาหมู่มาเล่นมาหัวนำนี่มากม่วนเพราะว่ามนกับคนมักม่วนคนมักเฮฮาปาร์ตี้เนาะพี่น้อง เออ แต่ว่าเป็นคนที่มักทำทำกับคนไม่ขึ้น ถึงเฮาสิบ่มีเงินบ่มีเงินหลายให้เขาบ่มีข้าวอาหารหลายๆให้เขากิน แต่เฮาก็ให้เวลาการละครั้งหนึ่งเวลาเขาตกทุกข์ได้ยากมา เขามาหาเราแบบนี้พี่น้องมนว่าเป็นไปได้นะให้หมากินนะยังดีกว่าพี่น้องให้กับคนพวกนี้นะนะพี่น้องนะ เออแซลมอนนะเก็บไปในสมองเนี่ยนะสิ่งใดที่มันเบ้ามา สิ่งใดที่เฮาเคยให้เขาให้น้ำให้เงินมันหั้นนะพี่น้อง เออ แล้วมันมาเว้าให้เฮานะ เออเขาสิเก็บไป พอมันมีมันมีหมา มีเจ้านายตัวใหม่หมามันก็เปลี่ยนเปลี่ยนนายเลยได้พี่น้อง อืม เมื่อก่อนก็เป็นหมาถ้าขอว่าเป็นหมาแล้วกันเนาะหมามาขอกินข้าวในเฮือนพี่น้อง อืม มาอยากกินข้าวในเฮือน มาขอเงินมายืมเงินเนาะพี่น้อง อืม ถามมันรู้จังสิเด้อพี่น้องเด้อ มันบ่ได้ซอยบ่ได้แม้แต่ข้าวแห้งในกล่องน่ะก็ยังบ่ให้กิน ถ้าฮู้จักสิเป็นจังซี่นะพี่น้อง กรณีข่อยก็กรณีข่อยผู้ใหญ่ใจดีที่เพิ่นให้ข่อยนะเด้อ มันคนละกรณีเด้อพี่น้อง ฟังแล้วให้เข้าใจแล้วให้ไปแยกแยะ อ่าข่อยนะผู้ใหญ่ใจดีนะให้ด้วยความศรัทธาให้ด้วยความฮักและให้ด้วยความจริงใจเฮาก็ยกมือไหว้ขอบพระคุณเพิ่นให้เพิ่นเจริญรุ่งเรืองเนาะพี่น้อง แต่คนที่เข้ามาหาสาวมนนี่เด้อพี่น้อง เข้ามาเพื่อหวังผลประโยชน์ เข้ามาเพื่อเอาตัวรอดนะคะ เข้ามาเพื่ออยากให้ข่อยซอยเหลือพี่น้อง พอได้กินได้อยาก พอได้มีใช้มีกิน ถึงสิบ่ได้หลายก็ตามพี่น้อง แต่สาวมนก็เสียดาย ยังเสียดายข้าวอยู่พี่น้อง ที่ให้กินน่ะนะ ยังเสียดายอยู่ บอกตรงๆเลย อืม พอจากกันแทนที่จะอยู่ใครอยู่มัน กลับกลายมีนายใหม่ ไปเลียขานายใหม่พี่น้อง อืม เลียขานายใหม่ เลีย เลีย เลียแข้งเลียขานายใหม่พี่น้อง เออ บัดนี้ทางน่ะผัดอันให้ของกินหลายกว่ากว่าทางนี้นะพี่น้อง ให้กินหลายกว่า ให้ปลาหลาย ให้ปลา ข่อยเคยให้ปลาทีละโตสองโตเนาะ แต่ทางนั้นเขาให้เป็นสิบพี่น้อง เออ ทางเลือกมัน มัน มันได้กินเยอะกว่า มันอิ่มท้องนะพี่น้อง ธรรมดาเนาะ ธรรมดาพี่น้อง ในการที่มันต้องเปลี่ยนใจที่แบบต้องย้ายพรรคย้ายพวกนะพี่น้องค่ะ อืม ข่อยนะเสียมุกเสียใจพี่น้องเอ้ย หากกะซ่างมันดอก ถือว่าทำบุญทำทานมันไปพี่น้อง การละครั้งหนึ่งเฮาก็ได้ซ่อยเหลือชีวิตมัน เนาะพี่น้องเนาะ อืม ทำบุญทำทานมันไปซะ อืม อย่างน้อยก็มันได้เข้ามาขอมาอยู่มาเฮา มากินนำเฮา เฮาน่ะบ่เคยไปกินนำเขาเด้ ข้าวเม็ดหนึ่งก็บ่ได้กินพี่น้อง อืม เฮ็ดหยังกะให้เงินพี่น้องเอ้ย เว้าพื้นคนที่ผ่านมา โอ้ย หลายปีแล้วพี่น้อง เว้ามานี่ข่อยเจอมากับหมู่กับพวกนี่แหละ หมู่พวกนี่แหละ เออ มีเพื่อนหมาหมา มีหมาเป็นเพื่อนดีกว่า คือเขาว่าแหละพี่น้อง หลายปีแล้วละเรื่องนี้มานะ โอ้ย ห้าหกปีแล้วล่ะพี่น้อง เรื่องนี้ค่ะ เออ ห้าหกปีแล้วล่ะ หากจะเว้าให้ฟังซื่อๆ เออ ยืมเงินก็ว่ายืม ยืมก็บ่ใช้พี่น้อง เออ ยืมห้าร้อยก็บ่ใช้ ยืมพันหนึ่งก็บ่ใช้ เออ พี่น้อง ถ้ายืมก็คือยืม ขอก็คือขอได้เนาะ ถ้า ถ้าว่ายืมเฮาก็หวังอยากได้คืนได้เนาะพี่น้องเนาะ เออ เว้ามาแล้วก็ได้ อืม หมู่มามาแบบนี้ก็บ่อยากมีดอกพี่น้องเอ้ย ข่อยนะ ข่อยอยากเว้าให้ฟังซื่อๆดอกพี่น้อง ถึงข่อยสิเป็นจั่งซี้น่ะบ่นะ ข่อยสิไปแล่นกระเต้นกระเตอหาคนน่ะบ่มีทาง บ่ได้แม่นว่าหยิ่งยโสดอกพี่น้อง แต่ว่ามีผู้หลักผู้ใหญ่ให้เฮาก็เอา น้ำใจเพิ่น บ่อยากให้เพิ่นเสียมกเสียใจเนาะพี่น้อง เออ แต่สิมาใส่คำขอถอกขอทาน โอ้ย มันไม่ใช่แล้ว เราไม่ได้ไปถือกะลงกะลาอยู่ในนู่น อยู่ในตลาดพุ้น เออ บ้านข่อยบ่อึดเด้พี่น้องเอ้ย คนขอทานน่ะ ข่อยไปข่อยก็ให้เขาเด็กน้อยดอก เป็นตาแพง ตาแพงพี่น้องเอ้ย ลูกเต้าผู้ใดก็ได้ น่าฮัก ถ้าแม่นมีเงินมีคำเนาะ ผู้เพิ่นรวย ผู้เพิ่นมีเงินมีคำเนาะพี่น้อง เอามาเลี้ยง เลี้ยง เลี้ยงคนขอทานน่ะยังดีกว่าเลี้ยง เลี้ยงพวกแบบมีมือมีตีนอยู่หั้นนะ อืม เวลาแบบตกทุกข์ได้ยากมาแล้วแล่นหาเฮานะพี่น้อง อืม เฮาก็ซอย ซอยเต็มที่ ทั้งฮัก ทั้งแพง ทั้งไว้ใจทุกอย่างเนาะ มีหยังก็เว้าให้ฟังเนาะพี่น้องเนาะ ผลสุดท้ายมา มาหักหลังเฮา อืม พอมีนายใหม่ก็ไปเลียขานายใหม่พี่น้อง เฮาก็บ่ได้เชิงว่านายดอก แต่เฮาก็ให้ข้าวให้น้ำมันกินนะพี่น้องนะ เออ ก็คือว่าแหละเนาะคนเฮาถ้ามันมีจิตใต้สำนึกถ้ามันฮู้จักบุญคุณเขานำ เขาแกงคนน่ะนะ อืมมันก็สิบ่เป็นข่อยนะบ่แม่นเว้าใดอย่าว่าข่อยเนรคุณคนใดคือข่อยว่าหั้นแหละ เออถ้าคนให้แล้วบ่มาเว้าให้ข่อยข่อยบ่ว่าให้เพิ่นได้พี่น้องแต่ให้แล้วมาเล่มลี่ลำไรอยากมาเป็นเจ้าของชีวิตอยากมาสั่งการข่อยเฮ็ดหันเฮ็ดนี่มีแต่ฟ้าตีนข่อยได้สิคืนให้พี่น้อง เออให้แล้วให้เลยอย่าไปลำลีลำไรคนเฮานะมันจังได้บุญ ให้แล้วสิมาทวงซ้ำซากแบบนี้มันไม่ได้ เออบาปกรรม ทำบุญมันก็ได้บาปเลยถ้าอย่างนั้นน่ะ เออคือเขาไปให้ทำบุญในวัดนั่นแหละเฮาเฮาให้ทานวัดไปหาร้อยสองร้อยสามร้อยเคยบอกพี่น้องสิไปทวงเอาคืนในวัดน่ะบ่มีดอกก็กรณีก็ให้คิดแบบนั้นแม่นบ่ล่ะ ให้คนคือกันให้คนดากคนกินคือกัน เออแต่ว่าอันนี้หาข่อยนะบ่ได้ทวงเลยพี่น้องข่อยนึกข่อยนึกขึ้นมาแล้วข่อยก็เลยเว้าให้ฟังบ่ได้ทวงแต่ก็เสียดายเขาหั้นนะเสียดายความรู้สึกที่ให้มันหั้นนะพี่น้อง เออบ่ได้ทวงนี่เสียดายแค่ว่ามานั่งคิดมานอนคิด กูได้เว้าหยังให้สูบ่กูได้เฮ็ดหยังให้สูบ่สูได้ยินจากปากกูละบ่สูคือเป็นไปให้แท้แบบนี้หั้นนะพี่น้อง อ่าพอมีนายใหม่มีแบบมีหม่องเลียแขาใหม่เลียแข้งใหม่อะนะพี่น้อง ก็พร้อมสิถล่มเฮาพร้อมสิเหยียบเฮาพี่น้อง เออโอ้ยบ่กูบ่ได้เงิดเด้อพี่น้องข่อยเราบ่ได้เงิดคนประเภทนี้ พี่น้องเอ้ย ข่อยน่ะบ่แม่นเว้าดอก มีกินมีอยากก็มีกินไปเฮ็ดไป มีส่ำใดก็อยู่ส่ำนั้นพี่น้องเอ้ย มีกินปลาแดกก็กินมีตำบักหุ่งก็กิน พี่น้องอย่ามาดูถูกเด้ออาชีพ YouTube นี่แหละทำให้เฮามีอยากมีกินนะสิบอกให้ เออ YouTube นี่เป็นแบบหนึ่งก็ฮู้จักกับคนหลายคนฮู้จัก กับ เอฟ ซี อ่าสองมา อืมสองมาก็มีคนหักคนแพงสามมาก็มีคนสร้าง <laughs> พี่น้องค่ะพอมีขึ้นมานิดๆหน่อยๆก็พากันแบบสร้าง โกรธเกลียดเฮาพอเฮาจนก็ก็ว่าเฮาพอเฮาจนก็เหยียบเฮาพอเฮามีก็เว้าให้เฮาพี่น้อง เออ คนเฮาน่ะมันเป็นดังซั้น เอาเป็นว่า เอาเป็นว่าพี่น้องเอ้ย ถ้าผู้ใดสิเข้ามาในชีวิตให้พี่น้องคิดดีๆเด้อพี่น้อง ข่อยน่ะข่อยน่ะยอมรับข่อยทำบุญกับคนบ่ค่อยขึ้น เออบ่เคยเว้าบ่เคยว่าหยังพี่น้อง อืมเฮาเป็นคนให้เขาให้กินให้นั่นให้นี่เฮาก็ฮักเขาแพงเขาอันนี้เว้าพื้นหมู่มาโอ้ยห้าหกเจ็ดปีแล้วพี่น้องเรื่องนี้ อืม มันมากับลูกกับผัวมันนั่นแหละอืม มาขอเงินมายืมเงินพี่น้องอยากได้เงินไปโรงร่ำโรงเรียน อืม เฮาก็กล้าให้แน่บ่กล้าให้แน่พี่น้องอืม เนาะ คนเฮาเล่นนำกันอย่ายืมเงินกันเด้อ อย่าว่าเพื่อนสนิทก็ตามเด้อพี่น้อง อย่าสู่ให้กันยืมเด้อเงินคำนี่ ถ้ายืมต่อไปนี่นะต้องมีรายรับประกันเด้อพี่น้อง บ่ซั่นก็มีมอเตอร์ไซค์มาจำนำพี่น้อง มีโทรศัพท์มาจำนำ ยืมพันหนึ่งก็เอาโทรศัพท์ ยืมห้าพันก็ต้องเอามอเตอร์ไซค์พี่น้อง เออ เพราะอันเอาตามราคาของ เออ ถ้าของมีแพงก็ต้องเอาตามแพง ถ้ายืมหมื่นหนึ่งสองหมื่นก็เอารถใหญ่มาจำ อืม มันต้องแบบนั้นพี่น้อง เออ คือข่อยนี่ให้เขายืมพันหนึ่งสองพันก็บ่ได้คืน บ่ได้จำหาหยังเลยพี่น้อง เออ ไม่หยังก็บ่ได้ พี่น้องเอ้ย อืม เอาละ ว่าส่ำนี้ละมื้อนี้ อืม เบิ่งลูกสาวข่อย อืม โอเคค่ะ ไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้า